Nissan TEANA L33 2.5 XV Sport Sedan ที่มากับความหรูหราเหนือระดับไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องรินอีกเช่นเคยค่ะ ที่เต็นท์ RB64 รถบ้านเสรีไทยนะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องรินก็ต้องมีรถสภาพดีๆ พร้อมใช้งานมาแนะนำค่ะ เป็นเจ้าตัวนี้เลย Nissan TEANA นะคะ 2.5 XV ค่ะ ตัวนี้นะคะ Full Option เลยแล้วก็ปี 2014 ค่ะ สีขาวสวยแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆตัวรถกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ด้านหน้ากันเลยค่ะ คันนี้นะคะจะได้เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ค่ะ ใสๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ แบบโครเมียมค่ะ แล้วก็โลโก้นะคะนิสสันค่ะป้ายกรุงเทพนะคะ แล้วก็จะมีนะคะไฟ Daytime Running มาให้ค่ะ แล้วก็พร้อมกับไฟตัดหมอก เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ด้านข้างกันต่อนะคะ เริ่มที่ตัวล้อค่ะ จะได้เป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ ขอบ 17 ค่ะ ขนาดยางนะคะ 215 55 ค่ะมาดูที่ตัวกระจกมองข้างนะคะ ก็จะได้เป็นสีขาวค่ะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้นะคะตัดกับสีดำแบบนี้เนาะก็ตัวนี้นะคะเขาจะมีกล้องที่กระจกมองข้างมาให้ด้วย แล้วก็จะมีคิ้วกันสาดมาให้ค่ะ มือจับประตูนะคะ จะเป็นแบบโครเมียมค่ะ แล้วก็จะมี smart key มาให้ค่ะ แล้วก็มีคิ้วกันกระแทกเป็นแบบโครเมียมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่ด้านหลังกันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อที่ด้านท้ายนะคะ ก็โลโก้นะคะ ตัวหนังสือนะคะชัดเจนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูห้องเก็บสัมภาระค่ะ นี่เลยสามารถเปิดจากรีโมทได้เลยนะคะ ด้านท้ายนะคะ ก็เก็บสัมภาระได้เยอะมากค่ะ กว้างขวางมากแล้วก็ยาวด้วยนะคะ นี่เก็บของได้จุใจเลยเดี๋ยวเราไปดูออปชั่นภายในกันต่อค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถกันเลยค่ะ เริ่มที่แผงประตูนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะบุด้วยหนังค่ะ แล้วก็จะได้เป็นกระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะคะ ฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้ค่ะ แล้วก็กระจกมองข้างนะคะ พับและแบบไฟฟ้าได้เช่นเดียวกันค่ะ คันนี้นะคะจะได้เป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังค่ะ ก็จะเป็นระบบมัลติฟังก์ชันนะคะ พวงมาลัยอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็ควบคุมเครื่องเสียงค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น cruise control ค่ะลูกค้า ในเรื่องระบบความปลอดภัยนะคะ เขาก็จะมีแอร์แบ็กมาให้ถึง 6 จุดเลยค่ะพี่ๆ แล้วก็จะมีระบบเบรก ABS มาให้เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ คันนี้นะคะเขาจะมีปุ่ม push start มาให้ด้วยนะคะ ก็สะดวกสบายในการใช้งานอย่างมากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะ คันนี้นะคะเขาจะเป็นจอแบบ LED ค่ะ จอแสดงผลเนาะ ก็จะมีเป็น CD MP3 ค่ะ แล้วก็เชื่อมต่อ USB ได้ปกติเลยค่ะ คันนี้นะคะเขาก็จะมีกล้องมองรอบคันมาให้ค่ะ แล้วก็ภาพนะคะ ก็จะแสดงผลอยู่ที่หน้าจอตรงนี้เลยเขาจะมีเป็นระบบเซ็นเซอร์นะคะ รอบคันมาให้ทำงานพร้อมกับกล้องมองรอบคันเช่นเดียวกันค่ะโหน่าใช้มากๆเลยนะคะ ตัวนี้มาดูต่อที่ตัวแอร์ค่ะ จะได้เป็นแอร์แบบดิจิตอลค่ะ แล้วก็ระบบนะคะ ควบคุมอุณหภูมิแบบแยกซ้ายขวาได้เลยค่ะ ก็สะดวกสบายนะคะ มีที่เสียบ USB มาให้ค่ะนี่เลยเขาจะแต่งเป็นลาย Kevlar นะคะแบบนี้เลยสวยๆค่ะ ลูกค้าก็มีที่วางแก้วน้ำมาให้ค่ะถึง 2 จุดแล้วก็เก๋เนาะแล้วก็จะได้เป็นเกียร์แบบออโต้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อที่พักแขนนะคะ ก็กว้างนะคะ แล้วก็ยาวนะคะ ก็สะดวกสบายมากเลยค่ะเขามีนะคะที่วางมาให้ถึง 2 ชั้นค่ะนี่เลยสะดวกสบายมากเลยค่ะทุกคนที่เก็บของด้านในนะคะ ก็ลึกค่ะ เก็บของได้เยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต่อที่เพดานรถนะคะเขาก็จะมี ที่เก็บแว่นตามาให้ค่ะ แล้วก็ ตัวเปิดสลูปนะคะ ก็จะเปิดด้วยแบบระบบไฟฟ้าค่ะ นี่เลยสะดวกสบายมากทุกคน มาดูต่อค่ะนี่นะคะ ม่านกันแดดนะคะ ก็จะมีกระจกมาให้ถึง2ด้านค่ะ ก็จะมีไฟพร้อมมาให้เลยเบาะคนขับนะคะ เขาก็จะมีระบบแบบ memory นะคะคันนี้นะคะจะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะนะคะ นั่งสะดวกสบายมากเลยค่ะ กว้างขวางค่ะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะส่วนด้านหลังนะคะเขาก็จะมีที่พักแขนมาให้ค่ะ แล้วก็จะมีที่วางแก้วน้ำมาให้ถึง2ช่องค่ะ แล้วก็จะมี แอร์ตอน2มาให้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะเขามีไฟมาให้นะคะถึง2จุดนะคะ ด้านหลังนะคะม่านหลังนะคะเขาจะเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต่อที่ภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อที่หน้าห้องเครื่องนะคะ ตัวนี้นะคะฝากระโปรงนะคะจะเป็นแบบไฮดรอลิกนะคะน็อตนะคะไม่มีรอยขยับนะคะ รอยแกะอย่างแน่นอนค่ะนี่เลยสติกเกอร์นะคะ ก็ยังอยู่ครบค่ะชัดเจนค่ะมาดูที่ห้องเครื่องค่ะคันนี้นะคะจะได้เป็นเครื่องยนต์ 2.5 นะคะเบนซิน เครื่องเดิมเกียร์เดิมเลยค่ะ น้ำมันนะคะ ไม่มีหยดไม่มีเยิ้มค่ะ รูกลมคมกริบค่ะ แก้มซ้ายแก้มขวานะคะ เหมือนเดิมค่ะน้องลินรับประกันนะคะรถของเรานะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนได้ดูรอบๆตัวรถภายในตัวรถกันไปแล้วนะคะ ใครที่สนใจนะคะนิสสันนะคะ TEANA 2.5 XV Full Option นะคะ สีขาวสวยเฉียบแบบนี้เลยนะคะ ปี 2014 ได้รถมือเดียวด้วยค่ะ ราคาตั้งขายนะคะ เพียง 478,000 บาทเท่านั้นค่ะ ราคานี้นะคะ รีบมาจับจองกันเลยค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามน้องลินเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าจะคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะ ลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะ ทางเรานะคะมีรับประกันหลังการขายให้ค่ะ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ค่ะ 24 ชั่วโมงนะคะ 1 ปีทั่วไทยเลยค่ะ ฝากทุกคนนะคะ อย่าลืมกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งติ๊งๆให้หนูนะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า